สวัสดีค่ะ ไข่เจียวนะคะ วันนี้จะมาพูดถึง 1 เครื่องมือที่เป็นตัวช่วยนะคะ ให้เราสามารถหาหุ้นเพื่อไป DCA ได้นะคะแอปพลิเคชัน efin Mobile นะคะ ในเมนูที่ชื่อว่า Fundamental นะคะ ด้วยความที่เราพยายามอยากสะสมหุ้นเรื่อยๆ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราต้องมี หุ้นที่งบการเงินดี เมนูที่ชื่อว่า F score G score analysis นะคะ จิ้มเข้าไปได้เลยเนาะ แล้วเราก็ใส่ชื่อหุ้นที่เราสนใจเข้าไป ยกตัวอย่างเช่น CHG ค่ะ เราดูเกรดของเขาเลยนะคะ ทั้งหมดของ F score เนี่ย ค่าจะเต็ม 9 นะคะ CHG ได้ 8 แต้ม ถือว่าได้เกรด A นะคะ ค่างบการเงินที่ให้ 9 ค่าเนี่ย มีอะไรบ้างแปลเป็นภาษาง่ายๆ แล้วกัน ROA มากกว่า 0 ก็คือบริษัทนั้นน่ะยังขายของได้อยู่ ข้อ 2 ROA up นะคะ ก็คือขายของได้ไม่พอนะ และยังขายของได้มากขึ้นด้วยนะคะ ส่วนข้อ 3 CFO แปลว่าบริษัทนั้นมีเงินสดก็คือขายของได้ บางบริษัทขายของได้แต่ได้ลูกหนี้ หมายความว่าเขาเอาของไปก่อนแล้วจ่ายเงินเราทีหลังถูกไหม เป็นการการันตีว่าเขาขายของได้และยังได้เป็นเงินสดด้วยนะ ถัดมานะคะ accrual accrual ก็คือเงินสด เป็นการบ่งบอกว่าเงินสดเขามากกว่ากำไรสุทธิอีกนะ แสดงว่าสภาพคล่องสูงมากถูกไหมผ่าน ถัดมาค่ะ DE decrease decrease แปลว่าลดลงนะคะ บริษัทไหนทำให้หนี้สินลดลงได้นะคะ เราจะให้แต้มนะคะ ถัดมา current ratio นะคะ อันนี้เป็นอัตราส่วนนะคะ การชำระหนี้ระยะสั้น ถ้าบริษัทไหนชำระหนี้ระยะสั้นได้มากขึ้นนะคะ เราจะให้แต้ม ถัดมา EQ off ค่ะ EQ off คือการเพิ่มทุน ถ้าบริษัทไหนโตได้ด้วยตัวของมันเองเนี่ยนะคะ เราจะให้แต้ม แต่ถ้าบริษัทไหนอยากไปเปิดสาขาใหม่ แต่ไม่มีเงินอ่ะ ไม่ได้มีกำไรไปแต่ควักเงินตัวเองออกอ่ะ คือการเพิ่มทุน เราจะไม่ให้แต้ม เพราะฉะนั้นนะคะ บริษัท CHG เนี่ยผ่าน ถัดมาค่ะ GPM ก็คือ Gross Profit Margin เนาะ ก็เป็นอัตรากำไรขั้นต้นแสดงถึงความสามารถในการดำเนินงานผ่านค่ะ AT up ก็คือ Asset Turnover นะคะ เป็นอัตราหมุนเวียนสินทรัพย์เนาะ อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ ได้เกรด 8 นะคะ ได้เกรด A 8 เต็ม 9 บริษัทที่ดีควรมีค่า 5 ขึ้นไป ยิ่งมากยิ่งดี แต่ไม่ควรต่ำกว่า 5 ถ้าต่ำกว่า 5 นะคะ มันเต็ม 9 ถูกไหม แสดงว่าบริษัทคุณทำอะไรไม่ได้เกินครึ่ง ขายของก็ไม่ได้ หนี้สินก็มี เงินสดก็ไม่มีนะคะ หนี้สินก็เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วยังไปเพิ่มทุนอีกนะคะ เราเอาบริษัทพวกนี้เราก็อาจจะมีความเสี่ยงสูง เพราะฉะนั้นเกรดที่ดีควรมีค่า สูงๆนั่นแหละดี แต่ไม่ควรต่ำกว่า 5 นะคะ อันนี้ฝากไว้นะคะ
ฝากกดติดตาม TikTok ของทาง efin Group ด้วยนะคะ